สวัสดีครับกับผมพรเทพตรีสัจจตกูลครับ เอ่อเรียนไพ่พรหมญาณรุ่นที่เจ็ดสิบแปดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังจากเรียนเนี้ย นะครับพอจบจากรุ่นเจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ย นะครับผมก็ได้เริ่มพลิกชีวิตตัวเองนะครับได้เริ่มตัดสินใจนะครับในการดูลูกดวง จนถึงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด จนถึงณปัจจุบันเนี่ยผมมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท นะครับซึ่งมีลูกดวงหลายท่านเนี่ย ก็โอเคนะครับว่าในการประสบผลสำเร็จนะครับเขาบอกว่าแม่นตามที่ผมได้เรียน เดิมเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลย ผมก็ไปซื้อหนังสือนะครับจากได้คุยกับคุณบวยแล้วผมไปซื้อหนังสือมาหนึ่งสัปดาห์ นะครับแล้วผมก็มาเปิดอ่านได้ประมาณร้อยกว่าหน้า และด้วยความที่ผมเองเนี่ยได้ฝึกมโนมยิทธินะครับสายหลวงพ่อฤาษีดำ ผมก็เลยเกิดมีความพอได้อ่านหนังสือแล้วผมก็เลยมีความศรัทธานะครับในเรื่องของศาสตร์ไพ่พรหมญาณ และส่วนหนึ่งผมเองก็ได้รู้จักท่านสมเด็จเกี่ยว นะครับก็เลยได้นับถือเพิ่มขึ้นครับหลังจากได้อ่านแล้วผมก็เลยตัดสินใจ นะครับยอมเอาเงินที่มีอยู่อะมาเรียนครับ ในวันที่เรียนเนี่ยบรรยากาศเรียนสนุกนะครับผมตั้งใจเรียนก็คือได้ซึมซับหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะหัวใจไพ่ ซึ่งพอได้เข้าใจมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ผมเองเนี่ยได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นและตัดสินใจได้ดูลูกดวงได้เร็วขึ้นครับ ความมั่นใจที่ผมมีเนี่ยหนึ่งเมื่อผมได้เห็นไพ่เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเข้าใจง่าย ประทับใจในตัวของอาจารย์เนี่ยนะครับมากขึ้นเพราะเวลาท่านสอนเนี่ย ท่านสอนเข้าใจง่ายเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ยิ่งถ้าได้อ่านหนังสือมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นครับ หลังจากที่ผมได้เรียนเนี่ยผมได้เงินกลับมาเร็วเนี่ยผมตัดสินใจลงมือทำนะครับสวดมนต์ไหว้พระนะครับและตัดสินใจลงมือทำอย่างรวดเร็วนะครับเปิดตัวในเพจใน Facebook นะครับ ได้ทำในโลกของโซเชียลนะครับ ได้เข้าใน ไลน์ Official Account ซึ่งผมเองได้พอได้ ไลน์ Official Account เนี่ยผมมีลูกดวงมาหนึ่งหนึ่งรายนะครับและทั้งนั้นผมก็ได้ประสบผลสำเร็จนะครับและทุกครั้งที่ได้รายได้จากลูกดวงมาเนี่ยผมก็เอารายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญ ผลจากอานิสงส์บุญเนี่ยมันทำให้ผมได้กลับมาด้วยครับ ช่องทางการติดต่อผมนะครับ ติดต่อได้หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับส่วน เฟซบุ๊กนะครับชื่อพรเทพตรีสายกูลเพจนะครับเทพพรหมยานครับ ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ อี เอ เค นะครับ underscore นะครับ เอ็ม ที แอล ครับ